เดี๋ยวเราจะมา unbox ปืนบีบีกันค่าย WE นะครับ ตัวนี้เป็น Glock ตัวแต่งนะครับ ก็สามารถเลือกสีสไลด์ได้ มีดำกับเงิน ก็เฟรม ในไทยนี่ผมเห็นแต่เฟรมดำนะ แต่ต่างประเทศเห็นมีเฟรมสีน้ำตาลอยู่ แล้วก็บาเรลหรือว่าลำกล้องนะครับ มีเลือกสองสีคือ silver กับ gold เงินกับทองนั่นเองนะครับ เปิดกล่องมาก็เจอคู่มือใบเดียว สแกนเอา ก็ปืนหนึ่งแม็กหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นตัวที่ไม่มีระบบ auto เขาจะแถมที่พักนิ้วมาให้ด้วยนะ เวลา grip มันจะพักนิ้วได้ ปืนก็ห่อถุงมาครับ เดี๋ยวกล่องแอบก่อนนะ ก็ ตัวนี้เป็นโมเดล Glock สิบแปด นะครับ จะบนสไลด์จะมี marking ร่องลึกมานะครับ ก็คือสัญลักษณ์ WE นะครับ แล้วก็ สิบแปด V Technology Universal นะครับ ตรงนี้เป็นที่ปรับโหมด มียิงลายร่องลึกมาเป็น หนึ่ง จุดกับ สอง จุด ก็คือ Semi กับ Auto นั่นเองนะครับ Glock สิบแปด นี่ ก็คือโมเดล Glock สิบเจ็ด แต่มันมีโหมด Auto นะครับ มาดูข้างในกัน ตัวนี้จะเป็นตัวที่อัพแบริ่งมาแล้วนะครับ ลูกปืนนะ จะทำให้สไลด์วิ่งไปกลับได้ลื่นขึ้นกว่าของเดิมที่เขาแถมจากโรงงานนะครับ ดูที่เฟรมก่อนเลยแล้วกัน คือเฟรมนี้จะทำสปิป stippling มาให้นะครับ รอบด้านเลย หมุดทอง นี้ก็จะเขียนว่า made in Taiwan Tactical หมุดจะเป็นสีทองนะครับ ปุ่มปลดแม็กใหญ่ โก่งไกแต่งนะครับ ข้างล่างก็มีราง อันนี้ก็เป็น safe นะครับ ต้องขึ้นลำก่อนถึงจะเข้า safe ได้นะครับ แล้วก็จะมี safe ลิ้นไก ตัวนี้เป็นลิ้นไกสีแดงนะครับ ถ้าเราถ้าเราไม่กดลิ้นไกนี่มันจะเหนียวไม่ได้นะครับ ก็ไกสั้นมาก แล้วก็ข้างหน้าก็มีร่องนิ้วนะครับ ข้างล่างก็ทำกันลื่นมา เนี่ยทำกันลื่นมาสำหรับคนยิงแบบนี้นะครับ เนี่ยก็บอแม็กทรงเหลี่ยมเพชร อันนี้ก็มันจะตูดแม็กก็ทำมาให้ด้วยนะครับ ให้มันเข้ากับบอแม็ก ปุ่มปลดแม็กก็มีเหลี่ยมเพชรนิดหน่อย อันนี้ก็มีเหลี่ยมเพชรนะครับ ดูที่ลำกล้อง guide rod ก็ทั่วไปเลยครับ ลำกล้องก็ สีเงินนะครับ ท่อในจะเป็นทองเหลืองนะครับ ท่อใน มีฮอปปรับฮอปได้ ท่อในทองเหลืองก็ ท่อนอกก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ยิงลายล่องลึกมาว่า เป็นตัวย่อของคำว่า WE Tech นะครับ ก็คือชื่อโรงงานนั่นเอง นี้ก็จะมี marking ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ที่ผมเลือกเป็นท่อเงินมาก็เพราะ ถ้าใครเล่นบีบีกันบ่อยๆจะรู้นะครับว่าถ้าเรายิงบ่อยๆเนี่ย ตัวเนี้ยเห็นไหม มันจะเริ่มถลอกไปเรื่อยๆนะครับ และยิ่งตัวนี้มันเป็นออโต้เนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วง ถลอกไวกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยก็อันนี้เริ่มถลอกเลยเห็นไหม มันก็จะ เห็นแผลไม่ค่อยชัดนะครับ ถ้าเป็นสีเงินนะนะ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยมันจะลอกเป็นสีเงินก็จะเห็นชัดหน่อย ที่ประกอบก็เหมือนเดิมครับง่ายๆนะ ประกอบคล้ายปืนจริงเลยนะครับ ไกด์หลอดก็มันจะมีร่องอยู่นะตรงนี้เอาร่องไว้ข้างล่าง ก็เสียบมา แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ดูระยะไกลนะตื้นมาก อ๋ออ๋อลืมไปอยู่โหมดออโต้อยู่ ไม่กดลิ้นไกมันจะเหนียวไกไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะติดนี่เห็นไหม กดมาครึ่งนึงก็ยังติดอยู่นะครับ คือให้ไกแต่งมาเลย รีเซ็ตสั้นๆนะครับ โอ้ย เอาเรื่องอยู่ครับ แล้วก็ บนสไลด์ก็จะเจาะ สไลด์มาให้นะครับบน แล้วก็ซ้ายขวานะ แล้วกัดลายเป็นรูปคล้ายๆเกล็ดปลานะครับ มารอบสไลด์เลยนะ ศูนย์หน้าหลังไฟเบอร์ออปติกนะครับ สวยๆเลยเล็งง่ายนะครับจัดศูนย์ได้ง่าย แล้วก็ ฝาหลังปิดท้ายสไลด์ก็จะเป็นหัวกะโหลกนะครับเป็นสีเงินนะครับ ก็ stripping มารอบด้านมีที่กันลื่นตรงนี้ ไว้สำหรับคนยิงแบบ grip อย่างนี้นะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ แรงถีบก็หนักหน่วงครับตามฉบับ WE นะ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับ ด้วยแก๊สสิบสี่เลยนะ ความแม่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะ เวลาเรายิงเนี่ยมันจะขัดกรกันนะครับ ลำกล้องมันจะเชิดขึ้นนิดนึงนะครับ แล้วก็มันจะโยกได้นิดหน่อย มันก็เลยจะ ความแม่นก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว จะมาลองให้ดูนะครับ แล้วก็จะวัดความเร็วให้ดูด้วย ก็สักหกนัดนะครับ ขึ้นสไลด์อ๋อเดี๋ยวค่อยขึ้น มาดู แรง รีคอยนะครับ อ๋อดูความแม่นกันก่อนดีกว่า มีรางเสริมให้ติด อุปกรณ์ไฟฉายเลเซอร์ได้นะครับ เดี๋ยววัดความเร็วให้ดูนะครับ ขึ้นสไลด์หนึ่งที เสียงค่อนข้างเพราะนะครับ นี่นะ มา นัดที่หนึ่ง เดี๋ยวขอเล็ง โอ้ สองเจ็ดเจ็ดนัดที่สอง สองแปดหกนัดที่สาม เนี่ยมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สามหนึ่งหนึ่ง เหมือนกัน ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ก็ความเร็วลูกก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองดูแรงถีบนะครับ ผม จะไม่ได้ใส่ลูกไว้นะครับ จะให้ดูแรงถีบปืน มาดูออโต้กันนะครับ กดคันค้างไว้ โอ้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟังเสียงสไลด์อีกที เพราะนะครับเสียงสไลด์เนี่ย เสียงสไลด์ก๊อกเนี่ยผมชอบมาก โอเคครับ ขอบคุณครับ